ท่านประธานสภาที่เคารพ ผมยุคลชนะวัฒน์ปัญญา สมาชิกวุฒิสภาจันทบุรีหมายเลขหนึ่งหนึ่งสามครับ ผมฟัง ท่านสมาชิก หลายท่านที่อภิปราย ทำให้ผมไม่สบายใจ ในฐานะที่เคยเป็นสส สวมาก่อน และมีหลายท่าน ได้แสดง ให้ท่านประธานได้เห็นว่าที่ผ่านมาอดีตอย่างนั้น อย่างนี้ และจะแก้ไขปัญหา ทางออกอย่างนั้นอย่างนี้ ผมว่าท่านประธานคิด ท่านสมาชิกนั่งทั้งหมด คิด นะครับ ผมไม่สบายใจจริงๆพูดด้วยความสัตย์จริง เลยวันนี้ ผม อยากจะบอกท่านประธานว่า ก่อนที่มีมติอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้ท่านประธาน ออมชอมปรองดองกันก่อนผมเข้าใจครับ ว่าได้ผ่านมติเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะต้องทำตามมติ ตามข้อบังคับ แต่ เราต้องฟังเสียง สมาชิกทุกท่านว่าเขาไม่สบายใจและทุกท่าน ก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนกัน ผู้สื่อข่าวตอนนี้ทำข่าว ไลน์มาที่ผมเยอะมาก เลยผมต้องบอกท่านประธานว่า เรามาร่วมหาทางออกที่ดีกันดีกว่าแล้วเราเดินหน้าต่อไปดีไหมครับท่านประธานขอบพระคุณครับ